ก็เหมือนเดิมนะครับ ป่าปามอีกแล้ว แอะฮะ เคาะอะไรอีกล่ะ
อ้าวฮะ
เคาะอะไร
<laughs> ก็นี่ไงเคาะก่อนมาถึงนครพนมแล้วเคาะให้แม่ยานางรู้ ว่า เอ่อถึงแล้วก็เมื่อวานนี้ <coughs> นอนอยู่ที่เอ่อกาฬสินธุ์นะ
อืม
ก็เลยเดินทางออกมาเมื่อเช้าออกมาสายๆก็ตื่นมาก็ถึงนครพนมแล้วทีมงานก็ตอนนี้น่าจะเหลือประมาณอีกประมาณสองร้อยกิโลถึงนะ อีกสองร้อยกิโลรอรอทีมงานเมื่อกี้โทรไปถามแล้วบอกอีกประมาณสองร้อยกิโลแต่ผมอยู่กาฬสินธุ์แล้วมานี่ไม่ไกลไงข้ามเขาภูพานมาก็เรียบร้อยอร่อยเหาะ ก็ถึงนครพนมเรียบร้อย ก็ จากคลิปนู้นนะที่ผมมาดูแล้วอะไรไม่ครบอ่าถ้ามีใครจำได้ลองคอมเมนต์มาบอกหน่อย ที่นครพนมนะอำเภอท่าอุเทนใช่ไหม
ใช่
อำเภอท่าอุเทนนะแต่บ้านอะไร
ไม่รู้ บ้านทองสลาย
บ้านบ้านบ้านหนองสลายมั้งบ้านหนองสลายนี่แหละนะ น่าจะใช่นะเพราะว่าเมื่อกี้ถามทางโทรมาถามทางเจ้าของบ้านอยู่ว่า ปักหมุดให้ผมก็ไม่ตรงนะ <laughs> ก็เลยก็เลยโทรถามทางเอามาถึงแล้ว ก็นี่เลยก็ซีรีส์เจ็ดร้อยเหมือนเดิม อันนี้ก็เป็นยูโรสี่หรือยูโรห้า
เอามาใส่คันนี้ใช่ไหม
เฮ้ย
ฮะ บอย ยู
ตัวนี้เป็นเป็น ยู สี่
ยูสี่แต่เอามาใส่คันนี้ใช่ไหม
อ๋อคันนี้ไม่ใช่คันนี้ไม่ใช่คันนี้คันนี้ก็เดี๋ยวเขาจะวานให้เปลี่ยนเครื่องด้วย นี่คันนี้นะ นี่ คันนี้ เครื่องเครื่องเดิมก็เป็น สี่ เอช เค เหมือนกันแต่เครื่องพัง อันนี้ก็มาจากร้าน ซี เค Motor ใช่ไหม
ใช่
เครื่องตัวนี้อันนี้เครื่องร้านที่ ซี เค Motor นะ
เสียช้างเสียช้าง
เครื่องเครื่องเครื่องเก่าพังก็ยกเขายกออกไปแล้วแล้วทีนี้ เดี๋ยวจะขอแรงให้ผมยกเครื่องตัวนี้ใส่ให้ด้วยก็เดี๋ยวมาแล้วก็เดี๋ยวบริการให้ อ่าไม่ใช่ว่าเดี๋ยวลูกค้าจะโทรมาว่าให้ผมไปเปลี่ยนเครื่องอย่างเดียวไม่ได้รับนะ ถ้ามีงานพ่วงอย่างนี้
รับ
รับอยู่แต่เป็นเครื่องที่ตรงรุ่นนะไม่ได้ดัดแปลงท่านเครื่องอะไรนะอันนี้เป็นเครื่องตรงรุ่นนะ ก็เดี๋ยวจะต้องมียำอะไหล่นิดหน่อยยำอะไหล่พวก เอ่อขาอะไรนิดนิดหน่อยแต่คือเครื่องบล็อกเดียวกันนะเรามาดูในนี้ดีกว่า signature เราดีกว่า นี่
ฮิริ นู่นอีกคันนึงนู่นสีส้ม ช่วงนี้ช่วงนี้ไม่รู้ไปไหนเจอแต่สีส้ม
นี่นะ ตัวนี้ตัวนี้เป็น ยู สี่ ตัวนี้เป็น ยู สี่ นะยูโรสี่ ก็เดี๋ยวจะใส่ไอ้คันเอ่อ ที่มันเป็นโปรเฟียแต่ว่าจริงๆแล้วมันเป็นไอ้นี่
เอสเอส
อ่าตัวไอ้ เอฟ เอฟ เอส เอส นะ คือคัสซีไม่ได้ยังไงต้องถางคัสซีอยู่ดีเขาแค่ใส่หัวโปรเฟียไหมเฉย เกียร์ก็เป็นเจ็ดเกียร์ธรรมดานี่ นี่เลยทีแรกมา เกียร์เกียร์เป็นเกียร์ฮิโน่โปรเฟียมาผมสั่งเปลี่ยนมาแล้วแล้วก็มีคันหน้านี่คันหน้าก็มาแล้วดูเลยอ่ะ คันหน้าแล้วก็แหนบหน้า มาแล้วเพลากลางมาแล้ว แล้วเดี๋ยวเราไปดูที่รถกันไปเดินตามมา
ไม่ไปทางนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวพาไปดูรถที่ที่จะใส่นะมา ตามมาเลย รถที่จะใส่จอดอยู่ข้างล่าง ดูดูดู คลิปนี้ยาวหน่อยคลิปนี้ยาวหน่อยเดี๋ยวพาดู
ชีวิต
นู่นเลย
มีแต่ป่าแต่เขาอีกแล้วกู เป็นกรรมแท้
นี่ รถที่จะใส่ เอ่อหัวเป็นโปรเฟียแต่ตัวรถไม่ใช่ตัวรถคัสซีน่าจะอยู่แปดสิบเจ็ดยังไงต้องถ่างอยู่แล้วเขาใส่แต่หัวมานะ รถคันนี้จอดจอดจอดทิ้งไว้เครื่องพังมั้ง น่าใช่เครื่องพังแล้วจอดทิ้งไว้
ใช่
ก็ลูกค้าเอ่อลูกค้าที่นี่นะ เอ่อ แกเอาลงมาเอาลงมาอ่าล้างให้ เอามาล้างทำความสะอาดเฉยๆแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวจะต้องลากขึ้นไปเข้าเข้าโรงแล้วเดี๋ยว ทำการเชือดนะวันนี้ก็เดี๋ยววันนี้ต้องจัดสถานที่ลากรถขึ้นไปก่อนอาจจะได้ทำแค่นั้นแล้วพรุ่งนี้ค่อยมาบรรเลงเพลงล็อกกัน เดี๋ยวรอรับชมนะคันนี้วางหัวเครื่องเกียร์นี่ไอ้นี่นะเป็นซีรีส์เจ็ดร้อย แล้วก็มีเปลี่ยนเครื่อง ตรงรุ่นหนึ่งคัน อ่าผมตั้งเป้าไว้นะ อ่าแปดวัน แปดวันนี้จะเสร็จไหมอ่างานสองชิ้นนี้นะ มีวางหัวเครื่องเกียร์เดินระบบลมใหม่ทั้งคันนะคันนี้เป็นเบรกแห้งแล้วนะ อ่าชุดหลังเป็นของ แซด เอ็ม นะเบรกแห้งแล้ว แล้วก็ เดินระบบลมใหม่ทั้งคันเลยแล้วก็เปลี่ยนเครื่องหนึ่งคันผมตั้งเป้าไว้แปดวันนะที่ นครพนมนะอำเภอเอ่อ
ท่าอุเทน
ท่าอุเทนบ้านหนองสลายใช่ไหม
เฮ้ย ไม่ใช่อำเภอศรีสงครามดิ
อำเภอศรีสงคราม
ใช่อำเภอศรีสงครามในหมุดเขาปักมา
เออ นั่นแหละก็ไม่รู้แถวๆนี้แหละเดี๋ยวเดี๋ยวทำคลิปอีกทีหนึ่งผมจะถามอีกทีให้แน่ใจว่าตรงนี้อำเภออะไรกันแน่นะแล้วก็บ้านอะไรนะ นะครับก็มันอยู่แถวๆนี้แหละแล้วเจ้าของยังไม่มาเลยเจ้าของ เอ่ออยู่ข้างนอกอยู่เดี๋ยวมาเข้ามานะแล้วก็รอชมนะ ว่าออกมาจะ รอตัวเท่จระเข้ฟาดหางหรือเปล่า ก็เดี๋ยวรอชมนะ ถึงที่หมายแต่ผมถึงนานแล้วล่ะถึงนานแล้วแล้วก็รอ รอเจ้าของบ้านอยู่แล้วทีมงานก็เหลือไม่สองร้อยโลกำลังตามมาอยู่ ก็เดี๋ยวรอชมคลิปนี้ลากันไปก่อนเจอใหม่คลิปหน้าฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม
บ๊ายบายปูนปูน